เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำให้หลาย ๆ คนค่ะร้องไห้ตามเลยหลังทราบข่าวการเสียชีวิตของพระเอกดังค่ะ คุณอ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศที่ได้เสียชีวิตในวัย 39 ปีด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ สร้างความตกใจให้กับเพื่อนครอบครัวและก็แฟนคลับเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เองค่ะ ทางด้านคุณอ๋อม อรรคพันธ์เนี่ยต้องบอกว่าหน้าตานั้นดูสดใสขึ้นหลังจากที่เข้ารับการรักษาอาการป่วย ด้วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมเมื่อปี 2565 และตอนนั้นค่ะทำให้คุณอ๋อมเนี่ยต้องถอนตัวจากละครทุกเรื่องที่รับไว้ เพื่อเข้ารับการผ่าตัดและก็ให้คีโมเป็นการด่วน ก่อนจะพักฟื้นอยู่นานค่ะ และเมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้วเองค่ะ ซึ่งมีข่าวว่าคุณอ๋อม อรรคพันธ์เนี่ยอาการป่วยดีขึ้นค่ะ เพราะว่ามีภาพของเขาเนี่ยออกมาปรากฏตัวออกสื่อค่ะ แต่ในที่สุดค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา ก็ได้รับข่าวร้ายค่ะว่าคุณอ๋อมเนี่ยได้จากไปแล้วค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาทั้งช็อกแล้วก็เสียใจไปตามๆกันค่ะ ซึ่งมีเพื่อนๆร่วมวงการหลายคนค่ะ ที่ออกมาอาลัยพระเอกที่แสนดีคนนี้ ล่าสุดค่ะทางด้านคุณท็อป ดารณีนุชได้ออกมาเปิดเผยแชทค่ะ ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นระหว่างตนเอง แล้วก็คุณอ๋อม อรรคพันธ์ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยว่าพวกเขาเคยคุยกันเพราะว่าอยู่ต่างช่องกันโดยในแชทค่ะเป็นใจความที่ว่าคุณอ๋อม อรรคพันธ์เนี่ยทักมาหาคุณท็อป ดารณีนุชค่ะตั้งแต่ปี 2563 ปี 2564 เพื่อที่จะโอนเงินช่วยเหลือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ ช่วยโควิด ช่วยเด็กหรือว่าคนชราค่ะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณอ๋อมเนี่ยโอนเงินเข้ามาช่วยเหลือทางด้านคุณท็อป ดารณีนุชบ่อยมากๆทำบุญร่วมกับคุณท็อปและในแชทค่ะต้องบอกว่าคำพูดคำจาของคุณอ๋อมเนี่ยน่ารักแล้วก็ถ่อมตนมากๆโดยคุณท็อปเองค่ะได้มีการระบุข้อความถึงคุณอ๋อม อรรคพันธ์ด้วยค่ะว่า ขอให้น้องกลับไปเป็นเทพบุตรบนสวงสวรรค์ มาซาบซึ้งกับน้ำใจและรักอ๋อมมาเสมอ ดีใจที่ยังเก็บข้อความของน้องเอาไว้ ชีวิตเรามันช่างไหลไปไวจริงๆ เมื่อ 3 ปีที่แล้วอ๋อมเวียนมาทำบุญทำกุศลช่วยเหลือสังคมร่วมกับม่าอยู่เรื่อยๆทำโดยไม่หวังให้ใครรู้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ขอจิตที่บริสุทธิ์และกุศลกรรมดีของน้อง จงส่งน้องไปอยู่ในที่งดงามไม่ต้องเจ็บปวดมาพิมพ์ไปก็น้ำตาไหล และพอหลายๆคนค่ะได้เข้ามาอ่านก็ยิ่งเศร้าไปตามๆกันค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์